สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุป เลขเด่นเลขดับงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมเลขดับลดต้นทุน หนึ่งร้อยสิบ หน่วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ออก หนึ่งสี่ห้า นะคะ หลักร้อยได้ที่เลขสอง เลขสองก็ไม่มานะคะ ดับสิบได้ที่เลขเก้า เลขเก้าก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบนได้ที่เลขเก้า เลขเก้าก็ไม่มานะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ดับร้อยบนงวดนี้ได้ที่เลขห้าค่ะ ดับสิบบนได้ที่เลขสามค่ะ ดับ หน่วยบนได้ที่เลขหนึ่งค่ะ ห้าสามหนึ่ง นะคะ คงจะไม่มาในเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เดินดีนะคะ ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ห้าสามหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ ซื้อน้อยลงนะคะ คงจะไม่มา สองถึงสาม ตัวค่ะ ดับบนทุกหลักนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ วรรณพรได้ที่เลขหนึ่งค่ะ เด่นบนได้ที่สองกับเก้าค่ะ รองได้ที่หกกับแปดค่ะ ดับคู่บน สามศูนย์ สามห้า สี่สี่ แล้วก็หกสามค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลขแปดค่ะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า แล้วก็หกศูนย์ค่ะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ ได้ที่สองกับเก้าค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ